Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now. Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับบรรยากาศการ blocking เวทีนะครับสำหรับงานเฟชชี่ของน้องๆ ผู้นำเชียร์รุ่นที่ 23 นะครับ อยากจะเกริ่นให้ฟังว่าจริงๆ เราเต้นกัน ที่สนามบอลหลังมอ แต่ว่าฝนตกหนักมาก ก็เลยย้ายไป ไม่ต้องย้ายไปสิย้ายมาโชว์ที่บน Diamond Hall แทนนะครับชั้น 5 ตึกเพชรนะครับบรรยากาศวันนี้เรียกได้ว่า อลังการชอบความมืดเหมือนความมืดแล้วก็แสงสีเสียงอะไรเงี้ยมันดูอลังการมากขึ้น แล้วก็ ที่น่าสนใจสุดก็คือ เราเรียกได้ว่าเหลืออีกไม่กี่ชมรมแล้วที่เหมือนกับเป็นการเก็บรอบเก็บตกจากครั้งที่แล้วนะครับ แล้วก็เหมือนเป็นโชว์เปิดให้กับศิลปินที่จะมาเล่นดังมากมายคุยกับบิ๊กบอสกันสักหน่อยว่าเขารู้สึกยังไงบ้างวันนี้
วันนี้นะครับก็รู้สึก ก่อนอื่นนะครับเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้ออกรายการ
รายการอะไรครับ นี่
คือรายการ
กล้องกระโจน
กล้องกระโจน เราจะกระโจนเข้าไปหาน้องโดยที่ทำให้เขาไม่ทันตั้งตัวนะครับ เป็นไงครับเจ๋งวันนี้รู้สึกยังไงบ้างการ blocking เวทีวันนี้ฮะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับ เพราะว่าเป็นเวทีแรกของพวกเราด้วยนะครับ และพวกเรานะครับก็จะมีการ
พูดไปเถอะ ไม่มีโบทแม่
เอาวันนี้ใช่ไหม
เออ
อ๋อ วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับ ถ้าใครอยากที่จะมาให้กำลังใจพวกเรานะครับ ก็สามารถมาเจอกันได้ที่ไดมอนด์ฮอลล์เลยครับ
ไอ้จี้รู้สึกยังไงบ้าง
ยัง รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ blocking แต่เช้า
สนุกหรือเหนื่อยแม่
อยากด้านล่างนะ พร้อมค่ะเต็มร้อยก็รอดูเลยค่ะ
เออ
ไปที่อื่นต่อ นี่คือชีโตนี่คือน้องคนหนึ่งที่ผมอยากแนะนำให้รู้จักนะครับเขามองท่าผมเต้นแล้วเขาก็จำไม่ทันทีนะครับผมว่าเด็กคนนี้อนาคตไกลคุยกันสักหน่อยนะครับรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีครับผม แล้วก็รู้สึกว่าโชว์ของเราทำเต็มที่มากๆเลยครับ เราตั้งใจทำกันมากครับ
เออ
เชียร์น้องชีโตได้นะครับ
เด็กบ้านพี่หญิงใหญ่แน่กูว่าเนี่ย
หิวค่ะ อ๋อโทษค่ะ ก็รู้สึก
หิว
หิวค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะวันนี้ออกงานแล้วค่ะ
กินอะไรดีครับ
ข้าวจิ้มฟันค่ะอย่าลืมไปกินเยอะๆนะคะ
ครับผมก็รู้สึก happy มากครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยครับแต่ ว่าก็ มีความสุขมากครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มแบบว่า เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว ฝากรุ่น23ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
เชียร์น้องด้วยครับ
ก็วันนี้ก็รู้สึกสนุกมากค่ะ รู้สึกว่า พรุ่งนี้แหละแต่ไม่ตื่นเต้นเลย อยากเต้นแล้วค่ะ
ก็ตอนซ้อมนะคะ ก็เป๊ะทุกวันค่ะ ไม่เคยเต้นผิดเลยค่ะ
นี่
คุณนะครับต้องคุณรู้สึกยังไงกับวันนี้กับการขึ้นไป
สนุกมากเลยครับ แค่นี้
น้อยๆครับแต่ว่าคมกริบ
เต้นอีกค่ะยังตื่นเต้น
ตื่นเต้นอยู่เลยนะ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็สนุกดีค่ะ ไฟแสงสีสวยมาก
สวยมาก เทนนิสหน้าใหม่ไฟแรงกับเรา
ก็สนุกดีครับเวทีใหญ่มาก รู้สึกว่าใหญ่กว่าเดิมแสงสี ดีมาก
ไปติดตามเชียร์น้องทีมด้วยนะ
ครับเชียร์ด้วยนะครับพวกผมจะโชว์เต็มที่ครับ
ที่เลย
เออ
วันนี้ก็ เหนื่อยค่ะ เพราะว่าซ้อมตั้งแต่ เที่ยงวันค่ะ น้องตั้งใจซ้อมกันสุดๆ
เชียร์น้องซาร่าด้วยนะฮะ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ยังไงบ้างคะก็สนุกดี
สวัสดีครับพอล LV 23ครับ
บอกความรู้สึกสักเล็กน้อย รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่าตื่นเต้นครับผมพรุ่งนี้แล้ว ตื่นเต้นมาก
มากเลย
รู้สึกว่า ดีขึ้นครับแต่ blocking วันนี้ใช่ไหมครับวันนี้ก็ตอนรอบแรกผมว่าดีกว่า
เกือบมาไม่ทันครับ ไปส่งพี่กรณ์ไกลสุด
ๆเอ้าเราไปส่งกรเหรอทำไมกรตกรถเหรอ
พี่กรณ์ให้ไปส่งหาพี่เขากลับบ้านไกล ก็เลยไปส่ง
โดน
วันนี้รู้สึกดีค่ะที่ได้มาบล็อกจุดค่ะกับพี่ใหญ่
บล็อกจุด
จุด ใช่ค่ะบล็อกจุดค่ะ
ว่าวันนี้ แอร์เย็นมากครับ ก็วันนี้สนุกดีครับได้มาบล็อกกับ บล็อก เรียกบล็อกธรรมดา
รู้สึกดีมากเลยค่ะแต่คือหนูไม่ได้บล็อกไม่ได้เต้นเนาะ
ไม่เป็นไร คุมทีมอยู่คุมทำอะไรบอกน้องหน่อยทำอะไรอยู่
เป็นคนคุมเสียงค่ะเป็นคนคุม VTR เสียงทุกอย่างเลยเบื้องหลังเบื้องหลังเบื้องหลัง
เบื้องหลัง นักกระดูกสันหลังของชาตินะครับ
แต่ว่าได้อยู่ครับแต่ว่าได้อยู่ครับเพื่อว่าแบบเพื่ออยากจะทำแบบโชว์พรุ่งนี้ออกมาให้ดี ขอบคุณมาก พรุ่งนี้เจอกันครับเดี๋ยวได้เจอกันครับเดี๋ยวได้เจอกันครับเดี๋ยวได้เจอขยี้อยู่นี่แหละ
เป็นไง เหมือนย้อนไป4 ปีที่แล้ว บอกเลยกับพูดความรู้สึกกล้องเล็กน้อยวันนี้ blocking สนามรู้สึกไงบ้างครับ
สนุกมากครับสนุกมาก
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
9 โมง
ได้ครับไหวครับ อย่าลืมมาดูนะครับ4 โมงครับ
ขอบคุณครับ คลิปตัดเสร็จหนุนอาทิตย์หน้าไปแล้ว
ไม่ปีหน้า
วันนี้อยู่ในจุดที่คนที่คิดว่าจะพึ่งพิงได้ดีที่สุดก็คือผมนะแต่ผมมาพึ่งพิงอะไรไม่ได้เลยวันนี้มีเดียมาช่วยนะครับขอสัมภาษณ์เดียเล็กน้อยแล้วกัน
เหนื่อยค่ะ แต่ว่าน้องแบบว่าพัฒนาอะไรขึ้นเยอะมากจากแบบว่าแรกๆที่แบบว่าคิดท่าให้ลองเต้นดูอะไรอย่างเงี้ย เรียกได้แบบว่าพัฒนาได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เก่งมาก
หมดห่วง
หมดห่วงหมดห่วง
ทุกท่วงท่ารอดูคลิปนะครับรอดูคลิปนะครับ
รอดูคลิปค่ะ
ฉันทรมานด้วยความคิดที่ฉันเคยทำผิดพลั้งชุดรั้งในความรู้สึก แสงไฟไม่เคยส่องมาถึงความมืดมนความพ่ายแพ้ จะลุกขึ้นมาจะรู้ ฉัน หลุมพรางความพ่ายแพ้หกล้มลงเพราะความฝันหมดสิ้นไปทุกทุกอย่าง ล้างปากน้ำตาที่รินไหลกลบหัวใจด้วยความหวัง จะลุกขึ้นมา จะรู้ไหม ไปสู่แสงของไฟ แม้สิ่งร้ายคนไทยแต่ฉันจะ ก้าวไป หัวใจ ยังเรียกร้องให้ไป จะกอดความหวังที่มี จะลุกขึ้นมา จะลุก ฉันจะวิ่งไป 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 แม้ทรมานสักแค่ไหนอย่าให้ใจนั้นหมดหวัง จะลุกขึ้นมา จะลุกใน วิรันไปสู่สายของไฟ แม้สิ่งไร้ หนทางแต่ฉันจะ ก้าวไป เสียงหัวใจ ยังเรียกร้องให้ไป จะกอดความหวัง ที่มี จะลุก ขึ้นมา จะลุก จะลุก ฉัน ไปสู่สายของไฟ แม้สิ่งไร้ หนทางแต่ฉันจะ ก้าวไป เสียงหัวใจ ยังเรียกร้องให้ไป จะกอดความหวังที่มี จะลุกขึ้นมา จะลุก
I'm alone, only with myself no more. Take it to the grave, I'll Ghost. I know I can be so cold and dark, where I like to keep my heart. No more bite, no bark. Like to catch you way off guard. I'll stay so deep inside your brain and take you somewhere far away. Time to roll the dice, you know I'm the type. That to risk my life, not afraid to die. Type to make you cry, type to put a price all up on your head. Do just what I said. I'm straight up feeling, straight up feeling, yeah, no feeling, yeah, no feeling, straight up feeling, straight up feeling, yeah, no feeling, yeah, no feeling. But I'm dirty, my voice up in your head. Want you feel you full of dread till you go.
และนี่คือการแสดงจากคณะผู้นำเชียร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ โอ้โห โอ้โหรักสุดๆค่ะ สวยงามมากรักสุดๆเลยนะคะเขาว่ากันว่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพของเราเนี่ยไม่เคยน้อยหน้า